สวัสดีครับ มาพบกับ TOYOTA CAMRY 2.0G เบนซินนะฮะ ติด LPG ปี 2008 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 179,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนประมาณ 3,000 3,000 ปลายๆครับ 5 ปี รถสวยบางเดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก สภาพก็พร้อมใช้งานแล้ว ภายในสวยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะเป็นเบาะหนัง AIRBAG คู่ เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะฮะ ระบบเบรก ABS เบาะสภาพสวยครับ ไม่ขาดไม่แตก คอนโซลลายไม้นะครับ ติด LPG ประหยัดครับ เลขไมล์อยู่ที่ 250,000 กิโลเมตรนะครับ เครื่องยนต์ดีนะฮะ เช็คศูนย์ตลอด รถไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับ สภาพพร้อมใช้งาน ยางปี 2023 นะครับ คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ